สวัสดีจ้า
ฝนตก
ฝนตก ทางนี้ก็ตกคือกัน อันคลิปแรกที่เฮาปล่อยไปแตกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
โอ้ย เว้าหลายไป เสียใจวะ
เหลือใจเนาะ อุ้ย ขนคิงลุก โอ้ย เซียนหนองคายแตก
ป๊าด สูตรเปลี่ยนจังไหนมาเข้าคักเข้าเนี่ย
เนาะ แบบ
โอ้
แตกบนแตกล่างเลยแหม 46 ก็ตรงๆ เนาะ บัดนี้มาอีก 21 เบิ่งอยู่เด้ แม่งเลข จ้า
พากันสูว่าแต่เลขต่ำ เลขต่ำออกอีหลี
แต่ก็บ่คิดว่ามันสิออก 12 เด้ ในใจอะ คิดว่ามันสิ เนาะ บ่เป็นหยังดอก สู้ต่อ แต่ว่าเลขวิ่งนี่แตกกระจุยคือเก่า ยังครองอันดับแชมป์
สูตรเปลี่ยนก็จะมีคือเก่าติ
แม่นจ้า สูตรเปลี่ยนก็ยังมีเก่า ยังติดอยู่แหม ป๊าด สุดยอดเลยเลขวิ่งนี่ แต่ว่าก็เน้นบนกันล่างก็มาบนอีหลีเนาะ
แม่น
สู้ต่อตัวเฮาบัดนี้ก็เฮ็ดจั่งใด แต่ว่าผู้
บัดนี้อันเดี๋ยวสูตรที่ผิดอะนะ สูตรที่เข้าอะนะ เอาให้ทุกคนเลย
จ้า
เพราะว่ามันเข้า มันต้องเอามันเด้
แม่นอยู่จ้า กะเบิ่งอีก
สูตรนั้นก็พักไว้ก่อน
จ้า แต่ว่ามันก็เป็นสูตรเดียวๆ แต่ว่าลองหลายๆ สูตรใส่กันแม่นบ่จ้า
มันต้องสับเปลี่ยนตัวเซียน มันต้องสับเปลี่ยน อันไหนมันผิดพลาด เฮาก็สับเปลี่ยน มันบ่เดินก็เปลี่ยน
แม่นอยู่ดอกจ้า คือแบบเซียนเพิ่นก็เว้าหลายๆ คนอยู่ เพิ่นคิดลองไปบ่ มันย้อนหลังไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพิ่นว่าเปลี่ยนสูตร
ปีหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนพัฒนาสูตรไปเรื่อย มี มันก็สิมีประสบการณ์ตัวนั้นมาตัวนี้ เออ บ่แม่นนั่งอยู่ซื่อๆ เด้
จ้า อู้ จะแม่นเนาะ
มันรู้ทิศทางเด้
จ้า เทิงเฮ็ดงานเทิงเฮ็ดสูตรเนาะ เอ้า สู้ๆ ตัว แฟนช่องเพิ่นก็รอคือเก่าล่ะ สายวิ่งก็บ่พลาดดอกเนาะ ก็ได้กินได้อยากอยู่คือเก่า
อันนั้นบ่ไปดอกเนาะ อันผู้ใหญ่ใจดีมันบ่สู้เฮาดอก
แม่นบ่ เอ้า จ้า ก็ตามนั่นละ เอาตาของเซียนนี่ก็สุดยอดแล้วล่ะจ้า
แต่เพิ่นก็ยอมแพ้แล้วว่าบ่ไปดอกเซียน สู้เซียนบ่ได้ว่าซั่น
นั่น เห็นบ่ ว่าแล้วตัวเลขวิ่งจั่งใดก็ฟัน เห็นบ่ ฟันขาดอยู่หั่นน่ะ
น่ะ เพิ่นเลยว่า โอ้ บ่ไปดอก เอาของเซียนนี่ละว่าซั่น
แสดงว่าเพิ่นก็ เพิ่นมาหาอยู่
เออ จนสายไหม้
โอ้ย คนโทรมา
โทรมา มันเป็นจังซี่แหม สาวบ้านนาที่ว่าส่งไปในไลน์เห็นบ่
จ้า
ส่งไปในไลน์ที่แรกอะ มันส่งทุกคนแม่นบ่ มัน 300 200 โอ้ย จนปวดมือ
จ้า
บาดนี้สูตรเปลี่ยนน่ะ เฮาบ่ได้ส่งไปให้เพิ่น
ให้เพิ่นเบิ่งแต่ในช่อง
เออ เพิ่นเบิ่งในช่อง บาดนี้เพิ่นพากันไปซื้อ เพิ่นถืกทั้งบนทั้งล่าง ดีใจเบิด
แม่น แต่ดีใจนำเพิ่นเนาะ อันนั้นดวงเพิ่นอีหลี
แม่น ดวง อันผู้ใดทักมาดูๆ นั่นเจอเปลี่ยน
จ้า
ผู้ใดบ่ทักคือได้แล้วก็แล้วไปนะ
จ้า
เพิ่นไปซื้อแหมครับ เพิ่นโอนมาให้ซื้อกาแฟ ค่ากาแฟ เอ้า แม่นหยังเลขคือบ่จับคู่บ่เข้า
จ้า
ได้เพิ่นจิ้มมาว่า โอ้ สุดยอดบนล่างอาจารย์ เอ้า มีหยังเนาะบัดนี้วะ
บัดนี้กลับไปเบิ่งติบัดนี้จ้า
ไปเบิ่ง โอ้ เพิ่นบ่ได้ เฮาบ่ได้เปลี่ยนให้เพิ่น
ค่ะ
ประมาณ 20 หรือ 30 กว่าพุ้นล่ะ
แสดงว่า โอ้ เพิ่นดวงเขาเจ้าจ้า ดวงเขาเจ้าก็ดีแล้วเนาะ เพิ่นก็มีน้ำใจส่ง
แม่นก็จัง
ส่งค่าฟอกกาแฟ ค่าปากกามาให้อยู่ แม่นจ้า เอา สู้ต่อจ้า งวดนี้วันที่ 1 ตุลาเด้อจ้า
เอา เดี๋ยวสูตรที่มันถืกละฮะ มันสิหมานคือบางอย่างนี่บ่
จ้า จ้า
เอา ตีตาราง
ค่ะ ตีตารางจ้า
แถวบนก็ 127
127
แถวล่างก็ 065
065
จับเอาเลขวิ่งก่อนเนาะ
จ้า
เลขวิ่งก็ 1 รอง 5
1 รอง 5 จ้า
จับคู่ก็ 52
52
56
56
50
50
หลักหนึ่งก็ 15 16 17
15 16 17 จ้า
สามตัวสองหาง
จ้า
256
256
056
056
สองหางนั่นล่ะขีดเส้นใต้ที่
จ้า
056
056
เลขสองตัวก็ 15
15
กับ 65 50
65 จ้า
สามหาง
สามหางคือเก่า
แม่น มักบ่
มัก
บ่มักก็เอา อย่าพากันเลือกเด้อ เอฟซี
จ้า แม่นอยู่
อย่าเลือก เลือกหลายคือ 78 บทเรียนหลาย 67 จังซั่น เลือก
แม่นจ้า ให้ซื้อทิ้งไว้คู่โต แต่ว่าตัวใดมักก็ให้หนักแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่นแม่น เน้นเอา เน้นเอา
จ้า เพราะว่าเลขมันก็บ่หลายหาง หกโตก็เน้นบนกันล่างเนาะ
แม่นแม่น
ตัวใดบ่นักก็จักต่อยไว้จัก 5 บาท ตัวใดมักก็ต่อยไว้จัก 10 บาท จังซั่นเนาะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่
ค่ะ
มันจะไปเลือกข้าม มันก็บ่โป๊ะปานนั้นเด้ บางเทื่อมันก็เผื่อ
แม่นอยู่จ้า แต่ว่าก็สูตรของเฮานี่คือเน้นบนกันล่างเนาะ กันตายล่าง
แม่น
จ้า
ครับ ครับ
มันเล่นง่ายอยู่ดอก
เป็นไปได้
แม่นอยู่ค่ะ
เล่นง่าย มันบ่ได้เต็มกระดาษคือจั่งเขาเจ้าเด้อล่ะ
แม่นจ้า เลขบ่หลายหางก็ยังคงเดิม คือหกหางเหมือนเดิมเนาะ ทั้งเซียน
ครับ
เซียนหนองคายนี่ให้บ่เกินนี้ดอก
ส่ำนั้นล่ะ มันไปเกินนั้นบ่ได้ เขาเจ้าคอมเมนต์ว่าโลดตัว คันมันเกิน มันบ่แม่นเลขเซียนหนองคาย
แม่นอยู่จ้า แต่แม่นผู้ใดอยู่กับเซียนหนองคายมาโดนนี่สิรู้ว่าสูตรเพิ่นนี่มาจั่งใดไปจั่งใดเนาะ
ครับ บ่เกินนั้น
จ้า เลขวิ่งก็เหมือนเดิม 1 กับ 1 รอง 5
เลขวิ่งก็ได้จักงวดแล้วบ่จำบ่ได้ละ
โอ้ย แล่นดีมันตาหน่ายเนาะ เข้าคู่งวดเอาโลด ผู้ใดสายวิ่งก็ได้
30 ขึ้นแล้วมั้ง
จ้ะ สุดยอด ขนาดเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกก็ยังสุดยอดอยู่คือเก่า
เฮ็ดผิดยังถืกคัก
สายจนไหม้เนาะ โทรศัพท์ก็ได้ โอ้ ดีใจนำเอฟซีผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมาน ผู้เพิ่นมีดวงเนาะ
ถึงสิมาเอาอันใหม่แน่ ถึงโทรมาถามข่าวแน่ โอ้ย เป็นผู้ใดแน่เนาะว่า
ถึงเฮ็ดงานแน่
ออกไปข้างนอก สิมานั่งเล่นคือเขาเจ้า คือบ้านคือเมืองบ่ได้ ได้รับโทรศัพท์
เนาะ จังซี่แหล้ว เขาสิถามได้ว่าโทรศัพท์ซื้อร้านใดมาได้รับได้รับดีแท้สิว่า เนาะ แต่ก็นั่นล่ะค่ะ ความสุขของคนมักเลขเนาะ ตามว่าก็ได้ ครับ คือสาวบ้านนานี่ล่ะก็มักเลข ก็ยังว่าคันได้เว้าเรื่องเลขนี่เบิดมื้อ
ห่วย บ่ว่าแล้ว มัก คนมักเนาะ
จ้ะ
ก็คือ
เนี่ย โทรศัพท์เขา
โทรมาเห็นบ่
เอาค่ะ บ่รบกวนเวลากะซั้น ฝากหยังถึงพี่น้องผู้เพิ่นจอบฟังแหน่
พี่น้อง คันแม่นสงสัยสูตรเก่าอยู่หั่นเด้อ
จ้า
มันสิเป็นเลขคือจังตัวนี้นะ เพียงแต่หนึ่งเด้อ อันตัวเดียวนั่นเด้อ
จ้า
ให้เปลี่ยนเป็นเก้า เอาเก้าแทนหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ โอ้ มันบ่ห่างกันหลาย
บ่ห่าง บัดนี้ก็ไปจับคู่กะตามที่เห็นในช่องนั่นล่ะ จับเอา จับคือเซียนจับอะ
เนาะค่ะ เบิ่ง
หลักหนึ่งแม่นบ่ หลักหนึ่งก็เอาหนึ่งออกก็เป็น คันเอาเก้าไปใส่ก็ 92 93 94 โอ้ย จ้ะ เก้า เก้าตามนั่นล่ะ บ่มีสี่
จ้ะ
ไปตามนั้นบ่
จ้ะ 95 96 97 นี่ล่ะ
แม่น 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 ประมาณนั้นบัด
จ้ะ
ถ้ามักหนึ่ง
จ้ะ
มันมีสองทางเลือกเด้อ ดีเด้อคลิปนี่
จ้ะ
ได้สองทางเลือกเลย
แม่นค่ะ
เลขห้าเอาไว้คือเก่า อย่าไปเฮ็ดหยังมัน
จ้า
นั่นแหละ เปลี่ยนแต่เก้ากับหนึ่งแค่นั้น สูตรที่มีเก้า
จ้า
เป็นสูตรที่ดั้งเดิม
ค่ะ
เอาง่ายๆ ซั่นล่ะ
สูตรมีหนึ่งนี่คือสูตรใหม่ สูตรที่เก้านี่สูตรดั้งเดิมเนาะจ้า
แม่น แม่น เปลี่ยนแค่นั้น อย่าไปต้องซุมื้อ
จ้า ฟังเด้อค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจเนาะเซียนเนาะ
ครับ
จ้า จ้า เอา บ่รบกวนเวลาค่ะ จังใดก็งวดนี้ให้โชคให้หมานคือเก่าเด้อจ้าเด้อ
ครับ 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 ค่ะ มันมันมัน
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ